คุณเอกราช ขับรถขับราระวังอ้อคุณไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
ผมก็ขี่ไม่เป็น เป็นโชคดีนะขี่ไม่เป็นไม่งั้นไม่กล้าขี่นะ
ค่ะ
นี่มานนทบุรีแล้วเนี่ย
น้องนักศึกษามหาวิทยาลัยค่ะขี่ไปแล้วไปเจอสายไฟมันห้อยลงมาจากสะพานลอย
ผมพี่ว่าสายสื่อสารพี่ว่าสายสื่อสาร
ค่ะน่าจะสายสื่อสารเกี่ยวคอน้องตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านสะพานลอยเป็นสะพานลอย แถวแถวนนทบุรีนะคะตรงถนนติวานนท์ตรงก่อนจะถึง5แยกปากเกร็ดเกี่ยวปุ๊บรถมอเตอร์ไซค์ล้มค่ะน้องได้รับบาดเจ็บ
น้องบอกมัน พอขับมาขี่มาปุ๊บมันพันคอไม่รู้ตัวเลย
คือไม่ทันสังเกตว่ามันมีห้อยลงมาระยงระยางจากสะพานลอยอะค่ะและเห็นว่ามันเหมือนกับพันที่ตัวหลายรอบจนกระทั่งรถมอเตอร์ไซค์คว่ำนะคะ
ข้างหน้าไม่มีรถพอมาใกล้ใต้สะพานลอยไประยะประชิดเห็นสายไฟหล่นอยู่กลางถนนผมหลบไม่ทันก็เลยโดนสายไฟพันตัว ก็ประมาณ 2-3 รอบอยู่ครับ แต่มันเส้นใหญ่ แล้วก็แผลล้มกิ้งไปตรงข้างหน้านู้นอยากให้มาให้เป็นระเบียบไหมครับพี่ระมัดระวังผู้ใช้ถนนอย่าปล่อยกระดีห้อยลงระยางคนอื่นมามองไม่เห็นกลางคืนครับสายไฟมันเส้นนิดเดียวมองไม่เห็น
นี่ ท่านผู้ชม มันใกล้เข้ามาแล้ว
ค่ะ
มันใกล้เข้ามาแล้ว เมื่อวานยังเพิ่งนำเสนอที่สุรินทร์
ค่ะ
เสียชีวิตเลยนะฮะน่ะ
ใช่ใช่กะโหลกแตก
โอ้โห
ค่ะ
นี่คุณภาพชีวิต น่ากลัวนะคุณเอกนะ
ไม่คือบ้านเรายุคนี้เนี่ยมันสร้างโน่นสร้างนี่เยอะแยะไง ขอร้องเหอะทำอะไรให้มันเรียบร้อยหน่อยนะครับเพราะว่าชีวิตคนอื่นเขามีค่าน่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืม